ประวัติและความเป็นมาของพันธกิจเดเร็ก ปรินซ์ เดเร็ก ปรินซ์ เป็นนักเขียนและอาจารย์สอนพระคัมภีร์ผู้มีชื่อเสียงมาก ท่านอธิบายพระคัมภีร์และคำสอนในพระคัมภีร์อย่างชัดเจนและเรียบง่าย ซึ่งช่วยสร้างรากฐานแห่งความเชื่อแก่คริสเตียนหลายล้านคน ด้วยวิธีการแบบไม่เน้นคณะนิกายของท่าน ทำให้การสอนตรงกับความต้องการ และเป็นประโยชน์ต่อผู้คนหลายชาติ ซึ่งภูมิหลังทางศาสนาต่างกัน ท่านเป็นนักเขียนหนังสือมากกว่า 100 เล่ม คลิปเสียงคำสอนกว่า 600 บท และวิดีโอคำสอนกว่า 110 รายการ ตลอดจนรายการวิทยุอีกมากมาย ซึ่งหลายรายการได้รับการแปลและตีพิมพ์มากกว่า 100 ภาษา ปัจจุบันมีสำนักงานกว่า 45 แห่งทั่วโลก เพื่อดูแลงานของพันธกิจเดเร็ก ปรินซ์ ใน 140 ประเทศ รวมถึงประเทศไทย เดเร็ก ปรินซ์ เกิดเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม คริสตศักราช 1915 ณ ประเทศอินเดีย ท่านเติบโตในครอบครัวของทหารอังกฤษที่ไปรับราชการอยู่ที่นั่น จนกระทั่งอายุได้ 14 ปี จึงมีโอกาสศึกษาภาษากรีก ละติน ฮีบรู และอาราเมก ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ประเทศอังกฤษ ซึ่งต่อมาท่านได้ไปศึกษาด้านภาษาเพิ่มเติมที่มหาวิทยาลัยฮีบรูกรุงเยรูซาเล็ม ส่วนชีวิตคริสเตียน เดเร็ก ปรินซ์ เติบโตในคริสตจักรของแองลิกัน อย่างไรก็ตาม ขณะที่ท่านศึกษาที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ท่านได้ละทิ้งรากฐานชีวิตคริสเตียน และยอมรับโลกทัศน์ที่ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้า แต่ภายหลังท่านได้ใคร่ครวญถึงช่วงเวลาดังกล่าวและได้กล่าวว่า
ฉันได้เรียนรู้ภาษาที่หลากหลาย และได้ลองทำสิ่งต่างๆมากมาย แต่เมื่อมองย้อนกลับไป ฉันต้องยอมรับว่าฉันสับสนและข้องใจ ผิดหวังและท้อแท้ และไม่รู้ว่าจะหาคำตอบได้จากที่ใด
ในระหว่างที่ท่านรับราชการอยู่ที่ค่ายฝึกทหารในสกาเบอโร ยอร์กเชียร์นั้น แม้ท่านจะอ่านและศึกษาพระคัมภีร์ แต่ก็มองเห็นพระคำของพระเจ้าเป็นแค่เพียงแนวคิดและปรัชญาเท่านั้น แต่แล้วในวันที่ 31 กรกฎาคม คริสตศักราช 1941 ท่านได้เผชิญหน้ากับพระเยซู อันเป็นประสบการณ์ที่ทรงพลังมาก จนท่านกลับใจใหม่ ตั้งแต่นั้นชีวิตฝ่ายวิญญาณของท่านก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย เดเร็กได้กล่าวถึงประสบการณ์ช่วงเวลานั้นว่า
ฉันได้ยินเสียงของพระเยซูตรัสอย่างชัดเจนมากๆ ผ่านพระวจนะในพระคัมภีร์ และนับตั้งแต่วันที่ฉันได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์จนถึงวันนี้ มีสองสิ่งที่ฉันไม่เคยสงสัยอีกเลย คือฉันไม่เคยสงสัยว่าพระเยซูทรงพระชนม์อยู่ และฉันไม่เคยสงสัยว่าพระคัมภีร์คือพระวจนะของพระเจ้า
หลังจากที่เดเร็ก ปรินซ์ได้กลับใจใหม่ ท่านถูกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่แพทย์ประจำกองทัพในทะเลทรายของแอฟริกาเหนือเป็นเวลา 3 ปี ที่นั่นท่านได้ใช้ช่วงเวลาว่างในการศึกษาพระคัมภีร์และพัฒนาความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า เมื่อปลดประจำการ ท่านยังคงใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม เพื่อเป็นสักขีพยานถึงความสำเร็จในการกลับมาเป็นชนชาติยิว ซึ่งตรงตามคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ไบเบิล คือรัฐยิวได้ถูกก่อตั้งเป็นประเทศอิสราเอลได้สำเร็จเมื่อปีคริสตศักราช 1948 ต่อมาได้เกิดสงครามเรียกร้องอิสรภาพระหว่างอาหรับและอิสราเอล เดเร็กและลิเดียผู้เป็นภรรยาพร้อมกับลูกๆจึงถูกบังคับให้อพยพไปยังประเทศอังกฤษ ทันทีที่ท่านได้ที่พำนักในกรุงลอนดอน ท่านได้เริ่มต้นเทศนา และคริสตจักรใหม่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นที่นั่น สิ่งนี้ดำเนินสืบไปจนถึงปีคริสตศักราช 1956 เมื่อครอบครัวปรินซ์ได้ตอบรับการทรงเรียกของพระเจ้า ให้ย้ายไปเป็นมิชชันนารีที่ประเทศเคนยา ในเดือนมกราคม คริสตศักราช 1957 ในปีต่อๆมา เดเร็กและลิเดียได้เห็นการเกิดผลมากมายจากการปรนนิบัติรับใช้คนในท้องถิ่น รวมถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งฟื้นขึ้นจากความตายผ่านการอธิษฐาน และตลอดชีวิตของท่านได้ย้ายถิ่นฐานเพื่อการรับใช้อีก3แห่ง เดเร็กและลิเดียได้รับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ จวบจนพระเจ้าทรงรับลิเดียกลับบ้านด้วยวัยเพียง 85 ปี เดเร็ก ปรินซ์ได้แต่งงานใหม่กับรูธ ซึ่งเป็นคู่พระพรที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้ และท่านทั้งสองได้เริ่มต้นพันธกิจครั้งใหม่คือ รายการวิทยุประจำวัน วันนี้กับเดเร็ก ปรินซ์ ซึ่งออกอากาศทางสถานีวิทยุ 8 แห่ง และมีจำนวนผู้ฟังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มรดกคำสอนของพันธกิจนี้ก็มั่นคงเป็นปึกแผ่น คำสอนที่ถูกบันทึกไว้เหล่านี้ได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก เป็นภาษาต่างๆมากมาย เดเร็กและรูธได้ถวายงานรับใช้พระเจ้าอย่างเด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง และสัตย์ซื่อ จวบจนพระเจ้าทรงรับรูธกลับบ้านด้วยวัยเพียง 68 ปี หลังจากเจ็บป่วยในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพราะรูธไม่ได้รับการวินิจฉัยโรคอย่างถูกต้อง เหตุการณ์ครั้งนี้นำความโศกเศร้ามาสู่ท่านอย่างมาก ความขมขื่นเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของท่าน จนกระทั่งท่านได้ตระหนักว่า ความรู้สึกนี้ทำให้ท่านห่างไกลจากพระเจ้า ท่านจึงได้ประกาศต่อหน้าฝูงชนที่มาร่วมงานไว้อาลัยของรูธ ขณะที่หีบบรรจุศพกำลังถูกหย่อนลง โดยการขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำในชีวิตของรูธ และยืนยันความรักที่ท่านมีต่อเธออย่างจริงใจ รวมทั้งความไว้วางใจที่ท่านมีต่อพระบิดาในสวรรค์ เมื่อท่านนึกย้อนถึงช่วงเวลาที่เป็นเหมือนหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต ท่านได้กล่าวว่า
มันเป็นช่วงเวลาสำคัญในชีวิตของฉัน ฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ หากยังคร่ำครวญถึงแต่ความรู้สึกที่ฉันมีต่อรูธ ฉันจะตำหนิพระเจ้า และประตูแห่งชีวิตของฉันก็จะถูกปิดลง การขอบคุณพระเจ้าจึงเป็นวิธีเดียวที่ฉันสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้
เดเร็ก ปรินซ์ ได้เสียชีวิตลงด้วยสาเหตุของธรรมชาติ เมื่อวันที่ 24 กันยายน ปี 2003 ขณะที่อายุได้ 88 ปี สุขภาพของท่านทรุดโทรมมาเป็นเวลานาน และได้จากไปขณะที่นอนหลับในบ้านของท่าน ในกรุงเยรูซาเล็ม ศพของท่านถูกฝังอยู่ที่สุสานของคริสตจักรอไลแอนซ์ในกรุงเยรูซาเล็มนั่นเองสำหรับพันธกิจงานรับใช้ของเดเร็ก ปรินซ์นั้น ได้เริ่มต้นในช่วงกลางทศวรรษที่ 19 ตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในปีคริสตศักราช 1944 ขณะที่ท่านประจำการอยู่ที่คลังเวชภัณฑ์ในคีเรียสมอสกิน ประเทศอิสราเอล องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสกับท่านอย่างชัดเจนว่า
เจ้าถูกเรียกมาเพื่อเป็นครูสอนพระวจนะแห่งความจริง ความเชื่อ และความรัก ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์สำหรับคนทั้งหลาย
ดูเหมือนว่าในขณะนั้น โลกยังอยู่ห่างไกลจากสถานที่ที่เดเร็กอยู่ แต่ในเวลาต่อมาก็เป็นจริงตามที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้เมื่อปีคริสตศักราช 1941 ว่า
มันจะเป็นเหมือนลำธารเล็กๆ และจากลำธารก็จะกลายเป็นแม่น้ำ จากแม่น้ำก็จะกลายเป็นแม่น้ำใหญ่ แม่น้ำใหญ่จะกลายเป็นทะเล ทะเลจะกลายเป็นมหาสมุทรอันยิ่งใหญ่ และมันจะเป็นไปโดยผ่านทางเจ้า แต่จะเป็นไปได้อย่างไรนั้น เจ้าไม่ต้องรู้ เจ้าไม่สามารถรู้ได้ เจ้าจะไม่รู้
เดเร็กเป็นผู้เขียนหนังสือมากกว่า 100 เล่ม และหนังสือเหล่านี้เป็นแหล่งข้อมูลในการสอนพระคัมภีร์อันล้ำค่า ทำให้การทำงานและความปรารถนาอันแรงกล้าในชีวิตของท่านกลายเป็นอมตะ หนังสือของท่านได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆ มากกว่า 100 ภาษา และยังคงเป็นแหล่งของการสร้างแรงบันดาลใจและการศึกษาสำหรับคริสเตียนหลายล้านคนทั่วโลก ในเดือนพฤษภาคม คริสตศักราช 1971 เดเร็กได้เปิดสำนักงานอย่างเป็นทางการในฟอร์ตลอเดอร์เดล รัฐฟลอริดา เพื่อจัดพิมพ์และเผยแพร่คำสอนของท่าน เดิมชื่อสำนักพิมพ์เดเร็ก ปรินซ์ การดำเนินงานค่อยๆขยายตัว และในเดือนธันวาคม ปี 1990 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นพันธกิจเดเร็ก ปรินซ์ ปัจจุบัน พันธกิจเดเร็ก ปรินซ์มีสำนักงานมากกว่า 45 แห่งทั่วโลก รวมถึงออสเตรเลีย แคนาดา จีน ฝรั่งเศส เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ นิวซีแลนด์ นอร์เวย์ รัสเซีย แอฟริกาใต้ สวิตเซอร์แลนด์ สหราชอาณาจักร และสหรัฐอเมริกา พันธกิจนี้ยังคงมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ในการเป็นคลังแห่งความรู้ให้กับผู้ที่หิวกระหายฝ่ายวิญญาณ อันเป็นการสนับสนุนวิสัยทัศน์ที่เดเร็กได้แบ่งปันไว้ในเดือนกรกฎาคม ปี 2002 ว่า
มันเป็นความปรารถนาของฉัน และฉันก็เชื่อว่ามันเป็นความปรารถนาของพระเจ้าด้วย ที่พันธกิจนี้ยังคงดำเนินงานต่อไป ซึ่งพระเจ้าได้เริ่มต้นผ่านฉันเมื่อ 60 ปีที่แล้ว จนกว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมา
1 ปีก่อนการเสียชีวิตของเดเร็ก นักข่าวของหนังสือพิมพ์ The Jerusalem Post ได้ถามท่านว่า อะไรคือความจำเป็นสูงสุดสำหรับคริสตจักรในปัจจุบัน ท่านตอบว่า
ครูสอนพระคัมภีร์
ซึ่งเดเร็กหมายถึงครูสอนพระคัมภีร์ที่จริงจัง เมื่อนักข่าวได้นึกถึงการสนทนาดังกล่าว เขาได้เขียนไว้ในปี 2006 ว่า
แท้จริงแล้ว มีเพียงไม่กี่คนที่เหมือนข้าพเจ้า
ทุกวันนี้ เมื่อใดที่มีการพูดถึงหลักศาสนศาสตร์ที่ถูกต้อง หรือการสอนพระวจนะของพระเจ้าที่ชัดเจน และเป็นระบบ คนก็จะระลึกถึงชื่อของเดเร็ก ปรินซ์ เพราะความเชื่ออันมั่นคง และการอุทิศตนในการศึกษาพระคัมภีร์ ทำให้ท่านกลายเป็นครูสอนพระคัมภีร์ที่ได้รับความนับถือและชื่นชมมากที่สุดคนหนึ่งในสมัยของท่าน จนถ้อยคำจารึกที่หลุมฝังศพว่า เดเร็ก ปรินซ์ 1915 ถึง 2003 กลับบ้าน ครูสอนพระวจนะของพระเจ้า แห่งความจริง และความเชื่อ และความรัก ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์สำหรับคนทั้งหลาย พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ ความปรารถนาอันแรงกล้าของพันธกิจเดเร็ก ปรินซ์ คือการสอนพระคัมภีร์ และการสร้างผู้เชื่อให้เป็นสาวกที่ดำเนินชีวิตไปถึงความไพบูลย์ผ่านทางพระเยซูคริสต์และความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าอย่างถูกต้อง โดยการเตรียมความเชื่อของเราและเปลี่ยนโลกของเราด้วยคลังพระคัมภีร์ซึ่งนำเสนอผ่านคำสอนที่ไม่เคยล้าสมัยของเดเร็ก ปรินซ์ โดยจัดเตรียมคลังความรู้ได้แก่ หนังสือ จดหมายคำสอน บัตรข้อพระคัมภีร์เพื่อการป่าวประกาศในรูปแบบภาษาไทยมากกว่า 50 รายการ ตลอดจนหลักสูตรการศึกษาพระคัมภีร์ด้วยตนเองในรูปแบบสื่อเสียง วิดีโอ และอีกมากมาย ท่านสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลดังกล่าวได้ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ เพียงสแกน QR Code นี้เท่านั้น